สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่ง ผมรู้สึกว่าผมอัดคลิปกับเกม Dragon Ball บ่อยมากเลยนะช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าตู้แม่งปล่อยมารัวมาก คือไม่รู้เป็นไรนะเกมเกมนี้มันปล่อยตู้รัวมากเลยนะครับผมตอนที่จะถึงช่วงประมาณปีใหม่กับคริสต์มาสเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะครับที่ปล่อยตู้ใหม่มา ก็จะได้มีคอนเทนต์มาเปิดกาชาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผม ซึ่งครั้งที่แล้วเราเปิดตู้แกมมาหนึ่งกับแกมมาสองไปใช่ไหมแล้วผมก็ได้แกมมาหนึ่งมา และพอไปหลังไมค์เว้ยผมก็ไปเปิดเพิ่มอีกนะครับผมจนผมได้แกมมาสองมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างดีทีเดียว แล้วผมกำลังจะจัดทีม Special Post อยู่ เพื่อที่จะทำให้เอาไปเล่นด่าน เซลแม็กซ์นะครับผม คือสองสล็อตเนี่ยจะเอาไปใส่พวกจีสกับเก่าจีสกับใครนะจีสกับสักคนหนึ่งนะ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าแก๊งกินดูฟอร์มมีใครบ้าง อ๋อใช่ ใครวะอ่าจีสกับบัสเตอร์เออจีสบัสเตอร์แล้วก็ช่องนี้จะเป็นของกินนิวนะครับผมกับตอนกินนิว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ lead นะ ก็จะใช้ทีมนี้ในการผ่านเซลแม็ก ซึ่งเซลแม็กแม่งยากมาก ถ้าไม่มีทีมเฉพาะอย่างนี้จริงๆ คือเล่นไม่ผ่านนะครับผม อ่ะ ก็ถือว่าดี คือค่าเสียหายที่ผมเปิดตู้แกมมาหนึ่งกับแกมมาสองไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ โลนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ สองร้อยสิบ โล สองร้อยห้าสิบ เพชร สาม multi แรกผมได้แกมมาหนึ่งมาห้าสิบ multi ต่อห้าสิบเพชรต่อไปนะครับผม ก็คือผมก็ได้แกมมาหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง คือแบบเชี่ยแกมมาหนึ่งปลดหนึ่งทาง และก็อย่างแล้วก็อีกห้าสิบเพชรต่อไปนะครับผมได้แอนิเมชันเหมือนกับแกมมาหนึ่งเลยตอนอยู่ในคลิปนะครับผมนั่นคือเซนโอโผล่ใช่ตอนผมได้แกมมาสองเซนโอก็โผล่นะครับผมคือเป็นอะไรไม่รู้แหละเซนโอมันโผล่บ่อยมากเลยนะ คือเซนโอเป็นแอนิเมชันที่ออกยากมากเลยเว้ยในเกมนี้นะครับผมซึ่งผมบอกเลย สำหรับผมนะแอนิเมชันที่ออกง่ายสุดเลยนะเว้ยคือเซนโอเซนโอเนี่ยเป็นแอนิเมชันที่ออกง่ายมาก อันที่สองนะท้องฟ้าสีฟ้านานๆที่จะออกมาทีนะครับผม แล้วก็อย่างที่สามวิสเว้ยผมบอกเลยนะครับว่าแอนิเมชันวิสเนี่ยแม่งไม่เคยเกิดขึ้นกับผมเลยเว้ยมันเคยเกิดขึ้นแหละแต่แบบเมื่อนานมาแล้วอะคือแบบนานมากนะกับแอนิเมชันวิสผมยังไม่เคยได้เลยนะครับผมในช่วงนี้เนาะ อ่ะมาซึ่งตู้ที่จะเปิดกันในคลิปนี้นะครับผมเป็นตู้ของตัวละครโกคู God and Vegeta God สีม่วงนั่นเองนะครับผม ตัวละครตัวนี้เก่งมากเก่งมากๆเลยนะครับ เรื่องการตีบ่อยๆเนี่ยคือยิ่งตีบ่อยยิ่งเก่งนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่ raise attack ได้นะครับผม และพอเปลี่ยนเป็นเวจิต้าแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยน skill ด้วยนะครับผมเป็น นี่นะครับเป็น Raise Attack and Raise Defense for one turn เนาะเป็นเกียร์ลี่ถามว่าเป็นตัวละครที่ดีไหมผมคิดว่าเก่งนะครับผมเพราะว่าตอนร่างต้นเนี่ยเป็นโกคูแล้วแม่ง stack attack ได้ไง คือตัวละครที่สามารถ stack attack กับ defense ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรโกงอยู่แล้วแหละนะครับท่านผู้ชมอย่างที่รู้กัน ยิ่งเราตีบ่อยยิ่งเก่งนะครับ ยิ่งตีแรงยิ่งตีโหดมากเลยดังนั้นไม่มีข้อโต้แย้งนะครับว่าตัวละครตัวนี้โคตรเก่งเลยนะครับผม แล้วก็ skill ก็เฉยๆ ไม่ได้แย่อะไรมากมาย พอเปลี่ยนเป็นเวจิต้าปุ๊บก็ดูมีอะไรทำนิดนึง ก็แค่นิดนึงนะครับ ไม่มีอะไรมาก skill เข้าใจง่ายไม่ไม่ไม่ได้เยอะอะไรมากเลยนะครับผมในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดหาเขากันทั้งหมดสอง multi เนาะ เอาตามตรงผมอยากฟาร์มให้ถึงหนึ่งร้อยเพชรก่อนไว้ถึงจะมาเปิดนะครับ แต่ผมแต่ผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยด่านฟาร์มเพชรผมหมดแล้วไง ผมไม่ได้มีด่านฟาร์มเพชรมาเพิ่มแล้วนะครับผมตอนนั้นผมก็จะมาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะ ก่อนอื่นเลยมาตั๋วกันเลยก่อนละกัน ตั๋วนี้ได้จากการทำ quest ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าครับว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับจากตั๋วอ่ะเปิดตั๋วก่อนละกันนะฮะ ถ้าได้ตัวจากตั๋วเลยนี่คือคุ้มนะ โอ้ no ไม่มี เอ้า มี นึกนึกว่าไม่มี มีช่างงั้น ตัวอะไรเนี่ย อย่างเก่าเลยนี่ เก่งไหมอ่ะ ไม่เก่งเลย เก่าเฮียๆ ตัวอย่างเก่า <laughs> ตัวเก่ากึก เก่าขนาดไหนวะเนี่ย โอเคนะครับผมท่านผู้ชม โอเคงั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าไหม กับ multi แรกในคลิปนี้นะครับผมเราเปิดกันแค่สอง multi เนาะ ซึ่งตู้นี้ก็มีตัวละครที่ผมคิดว่าอยากได้อยู่นะครับผมนั่นคือตัวละครของ เวจิต้า นี่ซูเปอร์เวจิต้าอยากได้มากนะครับ เพราะเขาแม่งตีการันตีคีไง คิดดู เนี่ย All attack become critical hit for one turn คิดดูแล้วกันว่าตีการันตีคีแม่งคือโคตรโกงเลยนะครับผม อ่ะ ก็ถ้าได้เวจิต้ามาก็คุ้มนะครับ ในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลย โอ้โห เฮ้ย ถามจริง ว้าว พูดถึงแอนิเมชันที่ออกยากมันก็ออกให้เลยเหรอ โอเค ไม่มีอะไรมาก ก็แค่คนดวงดีคนหนึ่งนะครับผม โอ้ my god ได้เร็วอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โหย แม่เป็นเกมที่รักเราจริงๆเลย เกมนี้ ต้อนรับเขากันเลยดีกว่าไหมครับผมกับโกคูก็อตโอ้วาดอกด้วย อนาคตมี ซี เอ นะครับวาดอก ถือว่ามีก็ดี โอ้โห ได้ง่ายกันจังล่ะ เราอะออกง่ายเกินบางที จะออกให้กันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> โอ้โห แม่ แล้วเป็น lead สองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไง ก็แบบ อืม ดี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 ออกเร็วอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะ หลังจากนี้ก็เปิดแบบเปิดเรื่อยๆไปเลยละกัน โอ้โห คุ้มแล้ว โอ้โห แล้วคุณลิลินด้วยเหรอ ของเวจิต้าได้เปล่า เฮ้ยคำพูดได้นะเวจิต้ามาของเวจิต้าได้เปล่าเอาจริงๆถ้าได้เวจิต้าเลยนี่คือโคตรคุ้มเลยนะรู้ป่ะ เฮ้ย อะไรครับในช่วงนี้เปิดแกมมาหนึ่งแกมมาสองก็ได้เปิดตู้นี้ก็ได้อีกเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้ my god let's fucking go โอ้โห อุ้ย my god ขออะไรได้อย่างนั้นเหรอโอ้ย ชีวิตหนอชีวิตถ้ากูเป็นอย่างนี้ตอนตู้ แอล อาร์ กูว่าดีกว่านี้อีก Oh my god ไม่มีแล้วแหละตรงนี้ คืออาคุ้มแล้วอ่ะคือได้โกคูใหม่ ได้เวจิต้าอีกต่างหากที่ผมอยากได้นะครับ โอ้โหไม่มีอะไรแบบโอ้เยี่ยมจริงๆคุ้มเกินบางทีโอเคนะครับท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ